เซอร์ไพรส์ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่ออง วันนี้นะคะอองก็อยู่ที่มัวออริซุนนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของคุณสามี ซึ่งอองก็ได้จองร้านอาหารนะคะ เพื่อที่จะไปเซอร์ไพรส์คุณสามีไว้แล้ว แล้วทีเนี้ยคุณสามียังไม่รู้ว่าอองแอบเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้คุณสามีนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ร้าน คุณสามีก็มาซื้อของนะคะ มาซื้อรองเท้ามาซื้ออุปกรณ์ที่จะไปตกปลานะคะ เพราะฉะนั้นนางยังไม่รู้ว่าอองอะโทรไปเตรียมกับร้านอาหารไว้ว่าอองจองโต๊ะแล้วก็จองโต๊ะจองอะไรนะคะ เพื่อที่จะเซอร์ไพรส์นางในวันเกิดนาง ก็นั่นแหละค่ะทุกคน คืนนี้นะคะอองก็จะนอนกันที่นี่ เพราะว่าเราก็จะดื่มกันนิดหน่อยนะคะ ก็อองได้โทรไปจองโรงแรมแล้วเรียบร้อย แล้วก็จองโต๊ะอาหารแล้วนะคะ นางต้องดีใจสุดๆเลยทุกคน เพราะเป็นการเซอร์ไพรส์นางครั้งแรกในรอบสิบปี <laughs> คืออองไม่เคยทำเซอร์ไพรส์อะไรให้นางเลยนะคะ คือสามีอองอะนางอะจะเป็นคนที่เซอร์ไพรส์อองตลอดแต่อองไม่เคยทำอะไรให้นางเลย ไม่ว่าจะเป็นซื้อของขวัญนู่นนี่นั่นนะคะ อองจำได้ว่าอองเคยเลี้ยงข้าวนางเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ไม่เคยเลี้ยงข้าวอะไรนางเลย แล้วนางก็คือเลี้ยงอองมาตลอด แล้วก็ไม่เคยซื้อของขวัญอะไรให้คุณสามีเลย ของขวัญที่ซื้อให้คุณสามีนะคะ มีอยู่หนึ่งอันก็คือแหวนแต่งงานนะคะ ซื้อให้ซื้อแหวนแต่งงานให้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยซื้ออะไรให้นางเลย ก็วันนี้ก็จะเป็นก็จะพานางไปทานข้าวนะคะ ไปทานร้านอาหารดีๆ เพราะว่าตอนนี้อองก็ทำงานแล้วนะคะ ก็มีตังค์เป็นของตัวเองแล้ว ก็อยากจะพานางไปทานอะไรดีๆ ก่อนหน้านี้นางก็ทานดีอยู่แล้วนะคะ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าเป็นวันเกิดของนางนะอองก็อยากทำอะไรกลับคืนให้นางบ้างนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้อองจะพานางไปทานข้าวที่ไหน แล้วเราจะทานอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้นางยังไม่รู้นะคะ ยังเลือกซื้อของต่ออุปกรณ์ตกปลานะ มีสามีชอบตกปลาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อืม ตื่นเต้น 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 คืนนี้จะไปสวีทวิดวิวกันหน่อย <laughs> เอาจริงๆนะคะ อองกับคุณสามีก็เป็นคู่ที่แบบว่าทะเลาะกันน้อยมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคุณสามีตามใจอองมากๆ ถ้าใครสนิทกับอองนะคะ จะรู้ว่าสามีอองอ่ะเป็นคนใจเย็นใจดี แล้วคือแบบ ไม่ได้จะมาอวยนะ แต่คือเขาเป็นแบบนั้นจริงๆ คือไม่ใช่แบบว่าอยากมาพูดที่ที่จะมาอวดหรืออะไร แต่คือพูดในความเป็นจริงนะคะ คือนางเป็นแบบนั้นจริงๆ คือนางดีมาก นางไม่เคยที่แบบว่าจะจะเซโนจะไม่เคยที่จะแบบว่าไม่ ไม่ว่าอองจะขออะไร อยากไปที่ไหนอยากทำอะไร คือนางจะบอกว่าโอเค โอเค โอเค เชื่อไหมคะ ตั้งแต่คบกันมาแต่งงาน ไม่เคยได้ยินคำว่าไม่ มีแต่คำว่ารอก่อนแป๊บหนึ่งนะ มีแค่นี้จริงๆค่ะ ก็อองก็เลยอยากทำอะไรแบบให้นางกลับคืนให้นางมั่งอะไรเงี้ย ที่อองทำงานนะคะ ก็เพราะว่าอองอยากจะขอพาสปอร์ตนอร์เวย์นะคะ แล้วก็เบื่ออยู่บ้านเฉยๆ แล้วไม่ได้ทำอะไรอ่ะ อองอยู่บ้านเฉยๆนี่นานมาก คือไม่ได้ทำอะไรเลย คือรู้สึกเบื่อนะคะ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ก็เลยอยากออกไปทำงาน แล้วหนึ่งก็คืออยากได้พาสปอร์ตนอร์เวย์ด้วย คือทำงานแล้วก็จะขอพาสปอร์ตนอร์เวย์นะคะ ก็มันจะง่ายกว่ากันในการที่อองกลับไทยหรือมาเที่ยวที่นอร์เวย์หรือว่าไม่ต้องขอวีซ่าทุกๆครั้งนะคะ ก็จะสะดวกสบายกว่ากัน นั่นแหละค่ะ สาเหตุที่อองทำงาน พอตอนนี้นะคะ เริ่มทำงานแล้ว ก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีตังค์เป็นของตัวเอง สามีก็ให้ทุกเดือนนะคะ สามีอองก็ให้อองทุกเดือนให้พ่อแม่ คือแบบดูแล support มาตลอด ถึงแม้ว่าอองจะทำงานนะคะ ก็เงินอองก็เป็นเงินออง ส่วนเงินเขาก็เป็นเงินอองนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> บ้านเราจะเป็นอย่างนี้ค่ะ บ้านคนอื่นอองไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไง แต่ว่าบ้านเราคือสามีอองจะให้อองเป็นคนดูแลเงินของที่บ้านนะคะ อย่างเวลานางอยากซื้ออะไรเงี้ย นางก็ขออนุญาตอองทั้งๆที่นางเป็นคนทำงาน <laughs> โอเคค่ะ นี่แหละค่ะ เขาถึงบอกว่าสามีบ้านไหนนะคะ ให้เมียหรือภรรยาเป็นคนดูแลเงิน บ้านนั้นจะมีความเจริญรุ่งเรือง ฟังไว้นะคะ หนุ่มๆ พานางมาซื้อรองเท้านะ วันนี้วันของนางนะคะ อองพานางมาซื้อของ วันนี้อองจะเป็นคนจ่ายเองจ้า ขณะที่รอคุณชาย เราก็มาลองหาหมวก หมวกตกปลานะคะ ตายแล้วทุกคน อองเจอของดี เจอปลาร้าแจ่วบอง เออ อยากกินมานานแล้ว นี่มาซื้ออาหารไทยนะคะ ของไทย เราก็มาเจอของดี เมื่อกี้นะคะ ตอนที่อองแอบ ตอนที่อองซื้อของนะคะ นางก็แอบไปซื้อรองเท้าเอง แล้วก็จ่ายตังค์เอง ไม่ให้อองจ่ายนะคะ แล้วอองก็ซื้ออาหารไทย สรุปแล้วนางก็จ่ายเองอีกเหมือนเดิมค่ะทุกคน สรุปนะคะ วันนี้อองก็ซื้อแค่อุปกรณ์ตกปลาให้นาง ของทั้งหมดนี้นางก็ซื้อเองเหมือนเดิมค่ะ แย่งกันจ่ายนะคะ วันนี้วันเกิดนาง แต่ว่าตังค่าอาหารเดี๋ยวอองจะจ่ายเอง ต้องแย่งนางจ่ายก่อนที่นางจะจ่ายนะคะ ไม่ได้แล้ว ถึงแล้วนะคะ โรงแรมที่เราจะพักคืนนี้ เดี๋ยวจะเอาของมาเก็บแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวนะคะ เดี๋ยวค่อยออกไปทานข้าวกันตอนหนึ่งทุ่ม โรงแรมที่เราจะพักนะคะ สวยมากๆเลย นี่นะคะ เป็นชุดที่อองจะใส่วันนี้ ของของเรามีแค่นี้เลย ถึงห้องเราแล้วนะคะ นี่คือห้องที่เราจะพักวันนี้นะ ทะเดน วิวดีมากๆเลย ห้องโอเคเลยนะคะทุกคน แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่คือชุดที่เราจะไป ดินเนอร์กันวันนี้นะคะ พุงน้อยๆของอองนะคะ ไปกันเลยค่ะ ทุกคนตรงนั้นคือโรงแรมที่เราพักเห็นไหมคะ แต่ว่าถ้าเดินมาไกลมากๆ คือมันต้องอ้อมนะคะ แล้วก็กลับเข้ามาตรงนี้คือไกลมาก เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็นั่งจากแท็กซี่นะคะ เราก็มา ถ้ามันมีท่าเรือข้ามตรงเนี้ย มันจะใกล้มากๆเลยค่ะทุกคน เสียดายมาก ถึงร้านอาหารที่เราจะทานแล้วนะคะ ร้านนี้เลย อาหารมาแล้วนะคะ ของออง ของคุณสามี นี่นะคะ เมนคอร์สมาแล้ว อันนี้ของคุณสามี คือของอองนะคะ ซีฟู้ดเน้นๆเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอกอีกทีหนึ่ง บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ชะแดน เค้กวันเกิดของคุณสามีนะคะ ที่อองส่งมาเซอร์ไพรส์ของหวานนะคะ วันเกิดคุณชาย Good morning นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาตื่นไปทานอาหารเช้าแล้วนะคะ เมื่อคืนอองจะบอกว่าอองเมามาก เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็คนเยอะด้วยที่ร้านอาหารเลยไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่ทานข้าว ก็ตอนนี้กำลังจะไป <laughs> ทานอาหารเช้ากันนะคะ มาทานอาหารเช้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาเช็คเอาท์แล้วก็กลับบ้านกันแล้วค่ะ ทุกคน คุณชายจะมาซื้ออุปกรณ์ตกปลานะคะ
Er jæklig fin.
อันนี้นะคะหมื่นกว่า
Det er, det er den der.
โครน
Å ja.
Den her.
แต่อันนี้ที่อองชอบประมาณสองพัน
Den er utrolig fin.
กว่าโครน
Ja, hva størrelse det er da?
Det er to fem. Daiwa og Shimano er litt forskjell på størrelsen, så to femmen til Daiwa er litt større.
พวกนี้ จะถูกหน่อยประมาณแปดร้อยโครน ทุกวันนี้อยู่แต่กับอุปกรณ์ ตก ปลา
Men du kjenner jo på den at den er.
หมวกตกปลามาแล้วจ้า พร้อมนะคะ อุปกรณ์ เครื่องตกปลา เครื่องมือตกปลาพร้อมนะคะ แล้วก็ต้องมีหมวกด้วยนะคะ